ครับขออนุญาตนะครับ นะสำหรับท่านไหนที่ ถามกันเข้ามานะครับเป็น หัวขับไล่นะครับไม่เข้านะไม่ทะลุนะครับ นะแค่เตือนแค่ไล่นะครับตรงนี้ยิงผมเคยทำเคยลองไปแล้วแหละยิงมันก็จะเด้งออกนะครับเนาะใช้สำหรับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับต้องเป็นหัวแบบนี้นะครับ เนาะ แล้วก็เปลี่ยนหมุนออกได้เลยนะครับหมุนออกหมุนเข้าได้เลยนะตรงนี้นะ พอดีผมมือเดียวนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับหมุนออกหมุนเข้าได้เลยนี่นะครับ นี่แบบเปลี่ยนหัวนะครับสามารถใช้ได้เลยนี่นะครับ นะเฉพาะหัวอย่างเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเลยนะครับนะเฉพาะหนึ่งหัวนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม นี่นะหนึ่งหัวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมค่าส่งให้เลยครับผม นะโอเคถ้าสามหัวเนี่ยจัดไปสี่ร้อยบาท นะครับ ยังไม่ได้เปิดปลายทางนะครับณตรงนี้นะเพราะว่าสินค้ามันบางครั้งลงไปแล้วมันมีปัญหานะครับมันถูกปิดกั้นนะเดี๋ยวผมจะลองลงตะกร้าให้ดูก่อนนะครับถ้าลงได้ก็โอเค